ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกะมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับมื้อนี้กะพาพี่พาน้องมาอยู่กับบรรยากาศแปลงหญ้าแพงโกลาของชาปัญญาฟาร์มคือเก่าแหละครับ ช่วงนี้ก็ต้องขอบอกว่าต้องเฝ้าทำยอดนะครับ เอาปุ๋ย ขี้งัวมาใส่แปลงหญ้าแพงโกลาที่เฮาตัดแต่งต่อไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้า พายุมาฝนมานะครับก็บ่อยากสิไปเหยียบยำแปลงหญ้านะครับก็ให้หญ้าแพงโกลาได้รับทั้งน้ำฝนได้รับทั้งปุ๋ยไปในตัวไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 12นาฬิกา30 นาทีนะครับ แดดแก่ๆแห้งๆนะครับ แต่ก็บ่ได้เป็นปัญหานะครับ แดดแห้งก็บ่ได้แรงซ้ำใจคนนะครับ พี่น้องครับ ก็ต้องขอบอกว่าจังสั่นนะครับครับสำหรับEP นี้นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับพามาอยู่กับแปลงหญ้าแพงโกลานะครับกะสีมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องหญ้า อีกจักน้อยหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบหญ้านะครับสำหรับ มื้อนี้สีผ้าพีผ้าน้อง มาเหลา มาเว้าสู่ฟัง ชวนพี่น้องคิดวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ ในประเด็นที่ว่า ทำไม คนที่เลี้ยงวัวแล้วเอาหญ้าเนเปียให้วัวกิน งัวถึงไม่อ้วนเท่ากับวัวที่กินหญ้าแพงโกล่าครับพี่น้องครับ มันเป็นหยังครับพี่น้องครับงัวกินหญ้าเนเปียคือบ่อ้วนซ้ำกินหญ้าแพงโกล่านะครับ หลายท่านหลายคนอาจสิ เคยเลี้ยงงัวโดยใช้หญ้าเนเปีย แล้วมาปรับเปลี่ยนเป็นแพงโกล่าหลายท่านหลายคนอาจสิเคยเลี้ยงแพงโกล่า แล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นเนเปียนะครับพี่น้องสิสังเกตได้เลยนะครับว่างัวที่กินหญ้าเนเปียงัวที่กินหญ้าแพงโกล่าสิอ้วนกว่างัวที่กินหญ้าเนเปียครับพี่น้อง มันมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างนะครับพี่น้องครับ ในข้อที่หนึ่งนะครับ หญ้าเนเปีย มีความหยาบ และย่อยยากครับพี่น้อง ก็ต้องขอบอกว่าหญ้าเนเปียเป็นต้นนะครับ มันมีความเป็นต้นนะครับลำต้นมันก็สิมีความแข็งนะครับ แล้วโดยเฉพาะนะครับ เวลาที่สิตัดหญ้าเนเปียให้งัวกินนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิตัดเลย45มื้อไปนะครับ พี่น้อง แล้วข้าวเนี่ยมันมีความหยาบของลำต้น ความหยาบของใบนะครับ เวลาวัวกินเข้าไปแล้ว งัวมันก็สิย่อยยากกว่าหญ้าแพงโกลานะครับ แล้วงัวจำเป็นต้องได้เอา พลังงานมาซอยในการย่อยหญ้าเพิ่มมากขึ้นนะครับ แทนที่งัวสิเอาพลังงานเหล่านี้ไปพัฒนาไปสร้างกล้ามเนื้อไปเก็บไว้ในรูปของไขมันให้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ แต่ดันต้องเอาพลังงานเหล่านี้มาช่วยในการย่อยหญ้านะครับ ครับ ข้อที่ 2 ครับ หญ้าแพงโกล่ากินง่ายย่อยง่ายกว่าครับ ก็ต้องขอบอกว่าหญ้าแพงโกล่าลักษณะของหญ้าแพงโกล่าก็จะเป็นลำต้นเรียวเล็กมีใบนุ่มนะครับงัวมักกินนะครับ กินเกลี้ยงกินดีกินเบิดนะครับ พอกินง่ายมันก็ย่อยง่ายนำนะครับ ย่อยง่ายแล้วมันก็ทำให้การดูดซึมสารอาหารของวัวนะครับ จากหญ้าแพงโกล่าไปใช้งานได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่าหญ้าเนเปียครับพี่น้องครับ ในส่วนของข้อที่ 3 นะครับ หญ้าเนเปียมีส่วนผสมของน้ำมากนะครับ ก็ต้อง อันนี้ก็บ่ได้จำเป็นต้องไปหาอีหยังมากมายเลยนะครับ มองด้วยตาก็รู้นะครับ หญ้าเนเปียมีลักษณะเป็นลำต้นนะครับ แล้วในส่วนของลำต้นน่ะกะสิส่วนใหญ่กะสิประกอบไปด้วยน้ำนะครับ หญ้าเนเปียมีความชื้นอยู่ที่ 75-85% เลยนะครับ ส่วนประกอบในหญ้ามันเป็นน้ำสลายนะครับ พี่น้องครับ เวลากินเข้าไปกากใยมันกะเลยได้น้อยกว่าหญ้าแพงโกล่านะครับ เวลาที่งัวกินเข้าไปมันกะในปริมาณที่เท่ากันวัดกันน้ำหนักต่อน้ำหนักนะครับ งัวกินหญ้าเนเปีย 10 โล งัวกินหญ้าแพงโกล่า 10 โลนะครับ แต่ได้เยื่อใยไฟเบอร์นะครับ จากหญ้าแพงโกล่าหลายกว่าหญ้าเนเปียนะครับ ย้อนว่าหญ้าเนเปียมันมีส่วนประกอบที่เป็นน้ำค่อนข้างมากนั่นเองครับพี่น้องครับ ครับ ในส่วนข้อที่ 4 นะครับ ข้อนี้หลายท่านหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ เราอาจจะทราบเพียงแค่ว่าหญ้าเนเปียมีโปรตีนอยู่ที่ 10 ถึง 14% ครับ หญ้าแพงโกล่ามีโปรตีนอยู่ที่ 8 ถึง 12% ครับ ส่วนในข้อที่ 4 นี้นะครับ โปรตีนที่สม่ำเสมอครับพี่น้อง โปรตีนของหญ้าแพงโกล่า โปรตีนของหญ้าเนเปีย แม่นว่ามันสิฟังดูแล้วโปรตีนมันสูงกว่าหญ้าแพงโกล่า ถูกต้องไหมครับ แต่หญ้าเนเปียมันไม่ได้ให้โปรตีนที่สม่ำเสมอในทุกช่วงอายุของหญ้าเด้ครับพี่น้อง อายุบ่เกิน 30 มื้อของหญ้าเนเปีย โปรตีนอาจจะสูงสุดอยู่ที่ 14% นะครับ แต่ถ้าอายุของหญ้าเนเปีย 45 วัน โปรตีนมันสิลดลงมาเหลืออยู่แค่ 10 ถึง 12% ครับคันเลย 45 มื้อไปฮอด 60 มื้ออีก โปรตีนอาจจะเหลือแค่ 8 ถึง 10% ครับพี่น้อง แล้วบัดที่นี่คันอายุหญ้าเนเปียเกิน 75 วันขึ้นไป โปรตีนของหญ้าเนเปียจะต่ำกว่า 6% ครับพี่น้อง ซึ่งมันบ่ได้หลายกว่าหญ้าในธรรมชาติเลยนะครับพี่น้อง โปรตีนต่ำกว่า 6% เนี่ย มันสิเหลือซ้ำหญ้าในธรรมชาติเลยครับพี่น้องอย่างพวกหญ้าในธรรมชาติโปรตีนก็จะอยู่ระหว่าง 4-6% เนาะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นหญ้าเนเปียมันบ่ได้ให้โปรตีนที่สม่ำเสมอนะครับ รวมถึงถ้าไม่ได้รับการบำรุงดูแลที่ดีนะครับบ่ได้รับน้ำที่เพียงพอบ่ได้รับปุ๋ยที่เพียงพอนะครับ โปรตีนของหญ้าเนเปียก็สิต่ำลงไปอีกนะครับ พี่น้องครับก็ต้องขอบอกว่าจังสั้นนะครับ แต่สำหรับหญ้าแพงโกล่านะครับ มันให้โปรตีนที่สม่ำเสมอกว่านะครับ อายุบ่เกิน 30 มื้อหญ้าแพงโกล่ามีโปรตีนสูงสุดอยู่ที่ 12%นะครับ อายุ 40 ถึง 50 วัน โปรตีนของหญ้าแพงโกล่าอาจจะลดลงมาเหลือ 8 ถึง 10%นะครับ แต่ถ้าเลย60 วันขึ้นไปนะครับ โปรตีนของหญ้าแพงโกล่าก็สิบ่ได้ต่ำลงมามากกว่า 8%นะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นหญ้าแพงโกล่าให้โปรตีนที่สม่ำเสมอมากกว่าหญ้าเนเปียครับ เวลาที่งัวกินเข้าไปนะครับงัวก็เลยได้รับสารอาหารได้รับโปรตีนจากหญ้าแพงโกล่ามากกว่าหญ้าเนเปียครับพี่น้องครับ ในส่วนของข้อที่5นะครับวิธีการบริหารจัดการแปลงหญ้านะครับ ก็ด้วยหญ้าเนเปียนะครับ ผู้ที่ปลูกเลี้ยงงัวนะครับ ส่วนใหญ่มันก็สิตอบโจทย์สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยนะครับ แต่ต้องการปริมาณหญ้าจำนวนมากเพื่อใช้เลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่าหญ้าเนเปียมันให้ผลผลิตต่อไร่สูงนะครับ และบัดที่เนี่ยเวลาที่เรามีพื้นที่น้อยที่จะปลูกหญ้านะครับเฮาปลูกหญ้าเนเปีย มันก็มีความจำเป็นที่เฮาจะต้องปลูกที่มันเป็นกอชิดกันนะครับ พอกอชิดกันมันส่งผลอย่างไรครับพี่น้อง เวลาหญ้ามันแตกยอดแตกกอออกมานะครับ มันชิดกันมันก็สิแข่งกันแท่งต้นสูงขึ้นนะครับ พอมันเป็นต้นสูงขึ้นหญ้าก็สิล่ำหลายแต่ใบน้อยนะครับ แล้วบัดที่เนี่ยความหยาบของลำต้นของหญ้าเนเปียนะครับรวมถึงการที่จะต้องตัดหญ้าเนเปียคันแม่นพื้นที่น้อยก็จำเป็นต้องตัดหญ้าที่มีอายุเพื่อให้มันได้จำนวนหลายนะครับ มันก็สิเฮ็ดให้การบริหารจัดการแปลงเนี่ยมันเป็นแบบนั้น เวลาที่เราตัดหญ้าไปให้งัวกินหญ้ามันก็สิมีความหยาบสูงนะครับรวมถึงโปรตีนมันก็สิลดน้อยลง ที่คือที่กล่าวให้ฟังนะครับ แต่สำหรับหญ้าแพงโกล่านะครับ ปลูกเป็นแปลงนะครับ แฮ่งตัดแฮ่งแตกกอดีนะครับ แฮ่งหนาแฮ่งชิดกันแฮ่งได้หลายนะครับ แล้วเวลาที่เฮาตัดไปให้งัวกินนะครับ งัวก็สิได้รับคุณภาพของหญ้าจากแพงโกล่ามากกว่าคุณภาพของหญ้า มากกว่าคุณภาพที่ได้รับจากหญ้าเนเปียนั่นแหละครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็หญ้าเนเปียนะครับ เนื่องจากมีความหยาบสูงนะครับ ย่อยยากนะครับ โปรตีนไม่สม่ำเสมอนะครับพี่น้อง มีปริมาณน้ำในหญ้ามากนะครับ เวลาที่งัวกินเข้าไปก็เลยได้รับสารอาหารที่น้อยกว่าหญ้าแพงโกล่านะครับ ซึ่งแพงโกล่าก็วัวกินง่าย กินดี กินเกลี้ยงนะครับพี่น้อง ย่อยง่าย และก็งัวก็สิดูดซึมสารอาหารไปใช้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าหญ้าแพงโกล่ามันครบจบในตัวของมันเองนะครับ นี่ก็คืออีกเหตุผลหลักๆ ที่ฟาร์มใหญ่เพิ่นใช้หญ้าแพงโกล่า เพิ่นจบด้วยหญ้าแพงโกล่านะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้อง ก็บ่ได้แม่นว่าหญ้าเนเปียมันสิบ่ดีนะครับพี่น้อง แต่คลิปนี้นะครับ เราพูดถึงกล่าวถึงเปรียบเทียบกันระหว่างหญ้าแพงโกล่ากับหญ้าเนเปียนะครับ ว่าเป็นหยังงัวที่กินหญ้าเนเปียถึงบ่อ้วนส่ำงัวที่กินหญ้าแพงโกล่านะครับพี่น้องครับ แต่คันเฮาสิใช้หญ้าเนเปียเลี้ยงวัวเป็นหลักเป็นฐานนะครับพี่น้อง เราก็อาจจะต้องเพิ่มเติมหญ้าชนิดอื่นๆ ที่มีโปรตีนสูงหรือมีคุณภาพที่ดีกว่าให้วัวกินด้วยนะครับ อาจจะปลูกในแปลงปลูกเนเปียนะครับ เฮาอาจสิหว่านเมล็ดพันธุ์ถั่วฮามาต้าปนนำไปได้นะครับ เพราะว่าถั่วฮามาต้าเนี่ยมันขึ้นปนได้กับทุกหญ้าเลยนะครับ อย่างในแปลงหญ้าแพงโกล่าของชาปัญญาฟาร์มนะครับ ก็มีบ่น้อยเลยนะครับ ที่ถั่วฮามาต้าปนขึ้นมานะครับ เอาว่าแพงโกล่าขึ้นมาสูงเพียงเข่านะครับ แต่ข้างล่างในใต้พุ่มก็ปนเต็มไปด้วยถั่วฮามาต้าคือกันนะครับ ในส่วนตัวผมก็มองว่ามันสามารถที่จะไปหว่านเมล็ดพันธุ์ถั่วฮามาต้าปนไว้ในแปลงหญ้าเนเปียได้นะครับพี่น้อง ในระหว่างกอของหญ้าเนเปียที่มันบ่ชิดกันนะครับ ในพื้นทั้งเบิดก็อาจสิหว่านเมล็ดพันธุ์ถั่วฮามาต้าปนร่วมไปด้วยก็ได้นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ปลูกหญ้าเนเปียอยู่นะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาให้นะครับว่ามันสามารถที่สิปลูก ที่สิหว่านหญ้า เมล็ดถั่วฮามาต้าเนี่ยปนในแปลงของหญ้าเนเปียได้บ่นะครับ รวมถึงคันเฮาบ่หว่านปน เฮาก็อาจสิมี แปลงที่ ใช้ปลูกฮามาต้า เพื่อที่จะเสริมโปรตีนให้วัวนะครับ หรือคันบ่จั่งซั้น เราอาจจะไปหา ใบกระถินสดนะครับ มาให้งัวกินเป็นครั้งเป็นคราวตามหน้าตามฤดูกาลก็ได้นะครับ เพราะว่าใบกระถินสดก็มีโปรตีนอยู่ 18-22% นะครับ โปรตีนมันสูงนะครับ ก็เพื่อเสริมโปรตีนเสริมธาตุอาหารให้กับวัวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อย่าลืมข้อสำคัญนะครับ ก็ทุกคอกควรมีติดไว้นะครับ ก็คือก้อนเกลือแร่นะครับ เพื่อให้งัวได้รับสารอาหารธาตุอาหารที่วัว มีความต้องการแต่ไม่มีอยู่ในหญ้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะครับ ชาปัญญาฟาร์มขอเน้นก้อนเกลือแร่นะครับ อยากให้มีติดคอกติด ฟาร์มของเจ้าของไว้ทุกคอกนะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้อง กะเลี้ยงงัวมันกะบ่ยากนะครับพี่น้องครับ แต่กะ บ่ง่ายซะเลยนะครับ พี่น้องอย่างที่ชาปัญญาฟาร์มเคย บอก พี่บอกน้องกล่าวถึง ในการเลี้ยงงัวแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะครับบ่ว่าเฮาต้องมีความพร้อมทั้งเงินทุนนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งที่ที่เฮ็ดคอกที่ ปลูกหญ้านะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งความรู้ความเข้าใจในงัวความรู้ที่สิต้องบริหารจัดการในเรื่องต่างๆ แบบใดนำนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งแรงกายนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งเวลานะครับสำคัญเลยก็คือความมีใจรักที่มีต่อวัวนะครับรวมถึงความมุมานะอุตสาหะนะครับอย่างชาปัญญาฟาร์มมื้อนี้นะครับพี่น้องคัน บ่มี ที่ก็สิบ่ได้มีแปลงหญ้านะครับคันสิบ่มีแรงกายก็สิบ่มีแฮงสิมาเทปุ๋ยครับคันสิบ่มีเวลาก็บ่ได้เอาเวลามาเทปุ๋ยให้แปลงหญ้าแพงโกลาได้นะครับ และสำคัญคันบ่ฮักงัวคันบ่หมั่นก็ตามกระเยิมก็แล้วแต่หญ้าจะขึ้นไม่ขึ้นจังซี่นะครับครับมันก็ต้องประกอบกันหลาย ๆ อย่างนะครับ เพื่อที่จะให้เราก้าวเดินนะครับ ในการเลี้ยงงัวให้ประสบความสำเร็จนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นว่า แม่นเจ้าของว่าหมั่นแล้วก็ยังบ่ได้ว่า การันตีว่าเฮาสิประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า มันก็จะมี อื่นๆประกอบกันอีกมากนะครับบ่ว่าสิเป็นเลี้ยงให้มันอ้วนได้แล้วเฮาสิขายจั่งใดนะครับเฮาสิส่งต่อตลาดใดนะครับ อันนั้นก็เดี๋ยวไว้พูดคุยกันใน EP ต่อๆไปนะครับสำหรับ EP นี้นะครับพี่น้องครับมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เรามาเปรียบเทียบให้ฟังระหว่างหญ้าเนเปียกับหญ้าแพงโกล่านะครับ บ่ได้มาด้อยค่าหญ้าเนเปียนะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าเจ้าของปลูกแพงโกล่าแล้วมันดีกว่านะครับ แต่ก็พูดในความเป็นจริงนะครับ ว่ามันเป็นเหตุและผลเช่นนั้นนะครับ ที่ทำให้วัวที่กินหญ้า แพงโกล่า เป็นหลักนะครับ มันอ้วนท้วนสมบูรณ์ได้มากกว่าวัวที่กินหญ้าเนเปียเป็นหลักนั่นเองครับพี่น้องครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณ FC ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจชาปัญญาฟาร์มด้วยดีเสมอมานะครับ และก็สิต้องขอขอบพระคุณผู้ที่ผ่านทางเข้ามารับชมนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ กะอย่าคาดหวังในการทำคลิปนะครับ กะบ่ได้ว่าสิมีสาระไปได้ซะทุกคลิปนะครับ บางคลิปอาจสิพามาเบิ่งการทำงานภารกิจประจำวันซื่อๆนะครับ บางคลิปก็อาจสิมีสอดแทรกสาระแน่นะครับ บางคลิปก็อาจสิเป็นสาระล้วนๆบ้างนะครับ บางคลิปก็สิโม้ไปหยังก็แล้วแต่ ก็บ่จักนะครับ แล้วแต่คิดได้นะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ สำคัญกดกระดิ่งกิ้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 งไว้นะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆ มันจะได้แจ้งเตือนไปยังฟีด YouTube ของทุกท่านนะครับ ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ สุขกายสบายใจครับพี่น้องครับ เฮ็ดเวียกแข่งแดดครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม